สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พี่ตาได้ข่าวว่าขยายฟาร์มใหญ่โตเลย เป็นไงพี่ช่วงนี้
ก็ เต็มพื้นที่ อันนี้หลังบ้าน
ครับ
แล้วก็เหลือข้างบ้าน แล้วก็
หมดเลย
หน้าบ้าน คือทุกอนู
ทุกอนูนี่ก็จะมาปลูกข้าวอย่างนี้ใช่ไหมพี่
จะมาปลูกข้าวนี่ยังไม่เกี่ยวเลยเกี่ยวได้แล้วเนี่ย
ปลูกข้าว นี่ ปลูกข้าว
เกี่ยวทิ้งได้เลย
เพื่อนๆอาจจะมองเผินๆนะครับ ก็ว่าจะเป็นบ่อข้าวหรือเปล่านะครับ คนอะไรบ่อข้าวมันคืออะไรพี่
มันคือบ่อปลาไหลค่ะมันคือบ่อพ่อแม่พันธุ์ปลาไหล
จ้ะ
ค่ะ ก็ อันนี้ก็
นี่
ช่วงนี้โดยปกติแล้วจะไม่ค่อย ได้เปิดให้ใครชม
อือฮึ
เลย เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูวางไข่ของปลาไหลอะค่ะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ ช่วงนี้ปลาไหลจะไข่
ครับ
เนี่ย
โอ้เป็นไข่อย่างนี้เลย
แล้วก็ ใช่ค่ะอันนีไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
โอ้โห้นี่ไข่เอ้า บ่อนี้มันเพิ่งสร้างมาใหม่มันปลาไหลวางไข่แล้วเหรอพี่
บ่อนี้ลงพ่อแม่พันธุ์เมื่อประมาณกลางเดือนเมษานะคะเพราะว่าทำบ่อเสร็จหลังเขาจริงๆแล้วอ่ะเราควรจะทำบ่อคือให้ได้มันเต็มฤดูเนาะเราก็ควรจะทำบ่อให้เสร็จ
ครับ อือฮึ
ประมาณมกรา
อือฮึ
เพราะว่ากุมภามันก็จะเริ่มวางไข่นิดหน่อย
กุมภาเริ่มวางไข่แล้ว
แต่ ใช่ค่ะแต่ทางนี้อ่ะช้าเพราะว่า ไงล่ะมันหาคนเอาดินเข้าไม่ได้มันเป็นเรื่องใหญ่คือการเอาดินเข้าบ่อนี่แหละ
อือฮึ
ก็เลยทำให้ช้ากว่าเขาค่ะช้ามาปล่อยปลาเมื่อประมาณกลางเมษา
ครับ อือฮึ อือฮึ
มันก็จะเลยไม่ได้มาได้ไข่ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยค่ะเพิ่งจะได้ไข่เดือนพฤษภาก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึก็ยังไข่อยู่เนาะเอาพี่ลงขยายฟาร์มเนี่ยเดี๋ยวบอกเพื่อนๆหน่อยว่าที่ขยายฟาร์มเนี่ยขยายส่วนไหนบ้างครับเห็นมาโซนเดิมเนาะที่เป็นบ่อนี่ปิดทึบเลยนี่เกษตรทกาวเองก็ยังไม่ให้เข้าเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เสร็จแล้ว ยังไงล่ะมัน
ปกปิดความลับ
ปิดความลับมันก็
หลายอย่าง
คือบางทีอะถ้าเราไม่ปิดไว้อย่างนี้ก็ด้วย
อือฮึ
ศัตรูของนก
อือฮึ
ตอนแรกคิดว่าแค่กันกากันอะไรมันไม่ใช่ค่ะมันมีนกกระปูดนกกระเต็นแม้กระทั่งนกกระจิบนกกระจอกกระจาบอะไรเนี่ยมันก็กินหมดเลยค่ะกินไข่หมดเลย
อือฮึ ครับ
ล่าสุดก็มีหนูมี
อือฮึ
เขียดจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้
อืม อืม
ปิดแต่ก็โอเคแหละมันก็มี โปรเจกต์บางอย่างที่
อืม
ยังไม่สามารถจะบอก
เปิดเผยได้นะครับ
ยังกำลังทดลองอยู่ค่ะยัง
ก็
ไม่นี่กำลังทดลองอยู่
เอ้ยผมชอบแง้มแง้มอยู่แล้วแง้มแง้มก่อนว่า
เดี๋ยวให้มัน ได้ผล
ครับ
ตอนนี้มันกำลังอยู่ในช่วงทดลองอยู่
ทดลองแต่ว่า
ค่ะ
คันปากมากเลย
กันฟางห้าง <laughs> เดี๋ยวก่อนยังอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันไม่ได้
อยากจะพูดจังเลยอ่ะแบบว่า แค่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมนับก่อนนะหนึ่ง สอง
ไม่ได้
ไม่สองก็สามเนี่ยโปรเจกต์ที่โลกต้องตะลึงวง
<laughs> วงการ
การคนเลี้ยงปลาไหลต้องสะท้านสะเทือน
อย่าว่าโลกตะลึงเลยคือบางทีอ่ะเราก็ ด้วยความที่
แต่ยังเปิดเผยไม่ได้เนาะ
หลายมันเปิดคือมันยังไม่พอมันไม่สำเร็จเราก็ไม่ได้อยากพูด
อือฮึ
ไม่รู้ว่ามันจะ สำเร็จไปแค่ไหนมันเป็นจุดเริ่มต้นนะคะเอาไว้รอก่อนอันนี้ก็วิธีนี้ก็โอเคค่ะเป็นวิธี
อือฮึ อือฮึ
สากล
สากลเนาะ
<laughs> โดยทั่วไป
สากลละโลกทั่วไปแต่ว่า
ค่ะ สากล
สากลละโลกทั่วไปแล้วแต่ว่าไอ้ที่ไม่สากลก็คือว่า เลี้ยงมาตั้งนานบางคนบอกว่าเลี้ยงปลาไหลยังไงไม่โตนะครับแต่ที่ผมดูผมว่าปลาไหลอะไร3
ค่ะ
เดือนมันโตโตขนาดนั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นความลับนะครับแต่ว่าคันปากอยากบอกมากเลยแต่ว่าโดนเบรกไว้นะครับอย่าเพิ่งไปบอกนะครับแต่ว่าจะบอกว่าปลา
ยัง มัน ค่ะ
ตั้งแต่การเลี้ยงปลาไหลมาไม่เคยมีใคร เลี้ยง3 เดือนได้ขนาดนั้นมาก่อนเอาแค่นี้ดีกว่า
มันเราเพิ่งเห็น3 เดือนไงคะเราเพิ่งเห็นแค่3
อืม
เดือนเราเลยยังไม่รู้ว่า พอถึงจุดที่มันจะต้องให้ได้ถึง
อืม
3 ตัวโล
อืม
ประมาณไม่เกิน5 ตัวโลอะค่ะ
อืม
เราจะต้องได้ไปถึงนั้นก่อนเราถึงจะพูดได้เราถึงจะว่าสามารถเอาไปบอกได้ว่าวิธีนี้นะวิธีนี้นะแต่ตอนนี้มันเพิ่งแค่3
อืม
เดือนค่ะโอเคแหละมันอาจจะดูใหญ่โต
อืม
ผิดจากที่เคยเลี้ยงมาแต่ว่า
อืม
มันได้ยังไม่ได้สำเร็จที่ว่า5 ตัวโล
อุ้ยเกษตรซอกราวนะครับก็คั
แต่ 5ตัวโลโดยปกติ
นปากคันปาก
5 ตัวโลโดยปกติมันก็จะอยู่ที่ประมาณ1 ปีค่ะโดยปกติทั่วไปเลยมันจะอยู่ที่ประมาณ1
อ่าฮะ อือฮึ
ปี
อือฮึ
แต่ก็โอเคแหละมันอาจจะ บางคนก็อาจจะเลี้ยงถึง14 เดือน15 เดือนแต่ว่าโดยปกติเลยควรจะอยู่ที่1
อือฮึ
ปีค่ะ
อืมนะคันปากตรงไหนผมจำได้ว่าพี่ตั๊กเคยบอกว่าไอการเลี้ยงปลาไหลน่ะใครๆก็เลี้ยงได้แต่เลี้ยงยังไงให้โต
ควรจะ ให้โตค่ะ
นั่นสิคือโจทย์
ใช่ใช่ค่ะ
เออแต่ตอนนี้ค้นพบวิธี
เรื่อง
บางอย่างแล้วเอาเราไม่คุยเรื่องนี้ละเดี๋ยวมันจะเผยแพร่กันไปเยอะ
มันยังไม่สำเร็จนะคะมันเพิ่งได้3
เอา เออ
เดือนเราจะไปพูดว่ามันประสบความสำเร็จแล้วมันไม่ใช่ค่ะ
อ่ะ เออเดี๋ยว เอออย่าเพิ่งไปพูดเนาะพี่เนาะอย่าเพิ่งไปแพร่งพายเนาะ
ค่ะ มันยัง <laughs> มันยังถ้าสำเร็จแล้วก็โอเคแหละได้ค่ะ
เออ ตายแล้วหลงเข้าเรื่องไม่ถูกเลยมัวแต่
<laughs>
ไปไอ
ว่าแต่ไปเรื่องใหม่
แซะพี่ เออพี่แล้วที่ทำฟาร์มใหม่เนี่ย ลงเน้นๆก็คือบ่อพ่อแม่พันธุ์เลยใช่ไหมเนี่ย
บ่อพ่อแม่พันธุ์ใช่ค่ะบ่อพ่อแม่พันธุ์แล้วก็
อืม
ที่สร้างเพิ่มก็มีบ่อขุน
อือฮึ
บ่อไม่ใช่บ่อขุนบ่ออนุบาลบ่อขุนน่ะมีอยู่แล้ว
ครับ
ที่สร้างเพิ่มก็คือบ่ออนุบาลค่ะ
อืมครับ